สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับกบโออิชิ nijimama กันอีกแล้วนะคะ วันนี้กบจะมาชวนทุกคนทำสลัดหัวไชเท้าทูน่า มายองเนสนะคะ เป็นสลัดง่ายๆนะคะ ที่ใช้เวลาทำไม่นานนะคะสำหรับวัตถุดิบที่ใช้นะคะ ก็จะมีหัวไชเท้านะคะ แครอทแล้วก็ทูน่าในน้ำมันกระป๋องนะคะ เรามาเริ่มทำกันเลยนะคะ ก่อนอื่นก็หั่นหัวไชเท้าแล้วก็แครอทเป็นเส้นๆนะคะ ใครมีที่ขูดจะใช้ที่ขูดก็ได้นะคะ แล้วแต่ความสะดวกเลยนะคะ หั่นผักเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะโรยเกลือลงไป 1-2 หยิบมือนะคะ แล้วก็วางทิ้งไว้ประมาณ 5-10 นาทีค่ะ เพื่อให้เกลือดึงน้ำออกมาจากผักนะคะ เวลาเราทำสลัด สลัดจะได้ไม่แฉะนะคะ โรยเกลือทิ้งไว้ 5-10 นาทีแล้วนะคะ เราก็จะบีบน้ำออกจากหัวไชเท้าแล้วก็แครอทแบบนี้นะคะ ปลาทูน่านะคะ วันนี้ใช้ปลาทูน่าในน้ำมันนะคะ แบบกระป๋องแบบนี้นะคะ ไม่ต้องเอาน้ำมันเขาออกนะคะ ตักปลาทูน่าใส่เข้าไปเลยค่ะ แล้วปรุงรสด้วยเมนซึยุนะคะ ใครไม่มีเมนซึยุนะคะ แนะนำให้ใช้โชยุผสมกับผงดาชินิดหน่อยนะคะ ประมาณ 1 ช้อนชาค่ะ เมนซึยุนะคะ หรือใครไม่มีทั้งโชยุแล้วก็เมนซึยุนะคะ จะปรุงรสด้วย ซีอิ๊วขาวนะคะ หรือเกลือก็ได้ค่ะ แล้วก็ใส่มายองเนสลงไปประมาณ 1 ช้อนโต๊ะค่ะ สำหรับคนที่ชอบรสหวานนะคะ อาจจะใส่น้ำตาลลงไปประมาณ 1-2 หยิบมือก็ได้นะคะ แล้วก็คนส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันค่ะ ส่วนผสมทุกอย่างเข้ากันดีแล้วนะคะ ก็เสร็จเรียบร้อยค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ ง่ายมากเลยใช่ไหมคะ สลัดหัวไชเท้าทูน่า มายองเนสนะคะ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ ยังไงก็ลองทำกันดูนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ถ้าดูแล้วชอบช่วยกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจกันด้วยนะคะ สำหรับเพื่อนใหม่ที่เพิ่งเข้ามานะคะ ก็อย่าลืมกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปทำอาหารคลิปต่อๆไปของกบค่ะ สำหรับวันนี้แค่นี้ก่อน ขอบคุณมากค่ะ ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ